ลูกทุ่งค่ะ
ชอบเพลงลูกทุ่งอ่ะงานแต่งคนจนร้องได้ไหม
ได้
วี พี่อยากฟังเพลงนี้กีตาร์
ลองคู่ลองคู่เลยลองคู่
งานแต่งคนจน
ได้
งาน อุ้ยงานแต่งคนจนโอเคกีตาร์ เดี๋ยวนะพี่เนี่ยเอากีตาร์ให้น้อง
ได้
ใครอยากฟังเพลงงานแต่งคนจนครับงานแต่งคนจน
เดี๋ยวพี่ฝาก
งานแต่งคนจนนะทุกคน โห เดี๋ยวพี่อ่านคอมเมนต์นะครับงานแต่งคนจนนะครับ
วันที่ได้คำตอบ
จริงงานแต่งคนจนมันแบบมันจะได้จดจำว่าวันนี้หนูมีกันและกันแล้วหนูอยู่ด้วยกันหนูอยู่ข้างๆกันแล้ว พี่อยากให้หนูเก็บเงินเก็บทอง มา ทุกคน พี่ขออนุญาตไม่เข้าเฟรมนะทุกคนมันจะเป็นการแบบ เนาะทุกคนเนาะทุกคนก็รู้ๆกันอยู่สัมมาคารวะมารยาทอะครับ มารยาทอะที่รักตอนเนี้ยพี่รู้สึกว่าเป็นพี่เป็นแบบ พี่เป็นเหมือนส่วนเกินอะไรอย่างเงี้ยแฟนคลับ ก็ซื้อครีมพี่หน่อยอะไรอย่างเงี้ยบางคนก็ไม่กดขี้เหนียวอะไรขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยขนาดพี่มาช่วยอย่างเงี้ยช่วยพี่ดิวยังมีความสุขเลยเนาะบางคนก็กดได้ก็กดนะที่รักตะกร้าเนี่ย รักเลยอ่ะ Are you ready ครับ ไหนอันนี้อ๋อเดี๋ยวแปลให้ครับ ไหนอันนี้อ๋อเต็ง โอ้ โหนกระแสสองรอบแล้วนะดิวอยากได้ feel แบบน่ารักน่ารักอ่ะทุกคน พี่ดิวได้ใจ
ขอพี่ดิวปั่นจัด
ทุกคน มาแล้วขอเสียงดังๆ
โดนแล้วเนาะที่เฮาเป็นแฟนกัน แต่อ้ายนั่นก็ทันได้มี
ไปครับ ขอโทษครับ
ครับ
โดนแล้วเนาะที่เฮาเป็นแฟนกัน แต่อ้ายนั่นก็ทันได้มีหยังเลยผ่านฮ้อนผ่านหนาวกับเรื่องราวที่คุ้นเคยจนมาฮอด มือลงเอยได้แต่งงานกัน
One two three
ถึงบ่มีเงินทองของมันเป็นแสนเป็นล้านถึงบ่ได้จัดงานโต๊ะจีนใหญ่โตบ่ได้ใส่ชุดโกหรูหราแต่ก็สำคัญเท่าเฮาฮักกันดอกหัวใจ ขอฟ้าดินเป็นพยานคู่ของสองเฮาขอผู้เฒ่าพ่อแม่ผู้แขนป้อนไทยสู่ขวัญรับเจ้ากับอ้าย
เสียงดีมากทุกคน
งานแต่งคนจร ก็มีแต่รอยยิ้มปนน้ำตา
เย้ น่ารักที่สุดเลยครับ ขอหัวใจได้ไหมครับ ขอจอขอใจเนอทุกคนนะครับ อยู่หน้ากล้องก็ตื่นเต้นกันแบบนี้แหละครับ พอหลังกล้องตัวเองเหนื่อยไหมคนดี มีพี่เป็นแฟน